สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ครับ FC ถามมาครับผม อยากผสมเทื่อละหน่อย ประมาณยาง 1,000 ต้น เอายาง 1,000 ต้น ผสมให้พอดี ใส่แล้วงวดหน้าก็ผสมอีกซี้นะ แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับผม ผมได้เบิ่งฟ้าเบิ่งฝน คำนวณฟ้าคำนวณฝนแล้ว อาทิตย์หน้าครับผม ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนี่ครับ ฝน 7 มื้อครับ ฝนสิหลายสิชุกครับผม ผมอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม ชุกแล้วบัดนี้เชื้อรามันก็สิลงหน้ายางนะครับ วิธีแก้ไข วิธีนั่นวิธีนี้ก็มีครับผม วิธีแก้ไขมีครับผม ก็คือทายาฆ่าเชื้อราดักหน้าไว้ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งพร้อมว่าผสมที่เทื่อละหน่อย ผสมเทื่อละหน่อย ผสมเทื่อละหน่อย ผสมหน่อยแล้วก็ทา แล้วก็วิธีทาก็ทาแบบใดก็ทา อันนี้บ่มีฮอร์โมนนะ บ่มีฮอร์โมน บ่มียาเร่ง บ่มีอิหยังที่เกี่ยวกับน้ำยางเลย เจ้าทาจนเมื่อยน้ำยางมันก็บ่ออกครับผม มันมียาฆ่าเชื้อรา มีหน้ายางกรีดนิ่ม แล้วก็มีบำรุงหน้ายาง สามอย่างครับผม ตัวนี้คือช้อนนะครับผม ช้อนโยเกิร์ตครับผม ใช้ช้อนโยเกิร์ตหนึ่งช้อนนะครับ ตัวนี้มี 1.5 ซีซีนะครับ ช้อนโยเกิร์ตนี่ อันนี้ก็ช้อนโยเกิร์ตคือกัน แต่ผมมาตัดออกครับ เหลือหน่อยนึง เอาไว้มาตักจับใบครับ เพราะว่าจับใบนี่สิใช้เฉพาะหน้าฝนครับ หน้าหนาวกับหน้าแล้งบ่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเขย่าก่อน บางคนก็บอกว่าไปหาซื้อยี่ห้อที่ผมใช้มา คันมันบ่ดีคือผม สิมาเว้าให้ผมบ่ได้เด้อ เพราะผมไปยืมยี่ห้อเขามา ผมบอกไว้ก่อนโลด เดือนหน้า เดี๋ยวเปิดฝาบ่ได้ เดี๋ยวไปวางก่อน เปิดบ่ได้ <laughs> ต้องใช้สองมือ แป๊บหนึ่งเด้อ ขอวางก่อน นี่แหละ ผสมผู้เดียวมันเป็นซี้ล่ะ บ่อยากผสม ช้อนโยเกิร์ตเด้อครับ จำไว้ว่าช้อนโยเกิร์ต คลิปผมบ่มีการตัดต่อเด้อครับ ช้อนโยเกิร์ต เท ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเทใส่ก่อน แล้วค่อยอันนั้น วางก่อนเด้อ เทใส่ก่อน ได้แล้วครับ นี่ครับ ประมาณส่ำนี้ครับผม แล้วก็เทใส่ แค่นี้เด้อครับ บ่ได้หลายเด้ครับผม วันนี้มันจับใบครับ จับใบนี่ใส่บ่หลายเด้อ เดี๋ยวตะแคงก่อน ใส่นิดเดียว ใส่ส่ำนี้เด้อ เห็นบ่ นี่ล่ะ ปั๊บ ผสมหน่อย ครับผม ผสมหน่อย ผสมหน่อย ใส่หน่อยครับ ยากนะ มันอยู่ผู้เดียว มีคนถ่ายให้ก็บ่ได้ยากปานนี้ดอก วันนี้ผสมน้ำครับ ขันครับ ขันนี่ขัน 1 ลิตรนะครับผม ขัน 1 ลิตรนะครับ ขัน 1 ลิตร จับใบมันสิเป็นฟองเด้อครับ นี่ ผมล้างใส่อยู่นี่ มาไว้ครับผม เอาเต็มขันนี่ครับผม ขันนี่ขัน 1 ลิตร เทใส่ครับ อย่าขวมเด้อเลยเฮ้ย แค่นี้แหละครับ แล้วเขย่า เขย่า เขย่าไปทา เดี๋ยว หยุดคลิปไปแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เดี๋ยวผมไปทาให้เบิ่ง ครับผม เรียบร้อยแล้ว เทใส่ป๋องเรียบร้อยแล้ว สิไปทา หน้ายางเปียกก็ทาได้นะครับ บ่จำเป็นที่จะต้องหน้ายางแห้ง เพราะเขาใส่จับใบไปเลยเด้ เขาใส่จับใบไปแล้ว บ่ต้องย้านครับผม วิธีการทาของผมนี่ ผมสิทาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน คันผู้ใดมีแปรงแบบนี้ก็เอาแปรงก็ได้ ผู้ใดมีแปรงสีฟันก็เอาแปรงสีฟันก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ยามจุ่มนะครับ ยามจุ่ม พอเอาสองเทื่อ เป็นหยัง มันเปลือง หรือผู้ใดอยากให้มันแก่จังหน่อยก็เคาะเทื่อเดียวก็ได้ครับ แปรงสีฟัน ตัวนี้ คันสรุปแปรงน้อยตัวนี้เนาะ ผมก็ไปซื้อมา ทาได้ทั้งสองแบบนะครับ ทาบริเวณนี้แหละครับ โอ้ บ่เห็น ขอโทษ ทาบริเวณนี้ครับ แค่นี้นะ ระหว่างแปรงสีฟันกับแปรงนี่อันไหนดีกว่ากัน ท่อกันครับ ใกล้เคียงกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าแปรงสีฟันมันสิประหยัดกว่าเท่านั้นนะครับ แปรงสีฟันมันขนมันบ่หลาย บางทีก็ปาดออกที่ก็ได้ ย่านเปลืองปาดออกที่ก็ได้ ทาครับ ทาที่ก็ได้ครับ ทาแค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ บ่ได้ทาหลายเด้ ครับผม ผมสิฟ้าวทาแล้ว ยุงก็กัดเด้อนี่ ครับผม นี่ฟ้าวทาแล้ว เพราะยางพันต้น ถามว่าอันเอามานี่หน่อยซ้ำนี่นี่เนาะ มันเป็นหยังคือเป็นสีแดง มันเป็นป๋องครับ ป๋องเก่าของฮอร์โมน ฮอร์โมนมันติดอยู่หน่อยนึง บ่ได้เติมใส่เด้อล่ะ เดี๋ยวไปยากันยุงก่อน มันบ่ไหว แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ